สวัสดีครับ พบกับ Ghost Shock Story กันอีกแล้ว วันนี้เรามาขยี้ประเด็นกับเรื่องเหตุเกิดในกองพันนะครับ โดยคุณบอสบ้านกองพันได้มาเล่าไว้ในช่อง The Ghost Radio นะครับ สำหรับเรื่องนี้ครับ เขาเล่าถึงประสบการณ์หลอนที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งเป็นพลทหารในกองพันแห่งหนึ่งเมื่อ 7 ปีก่อน เรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ทหารเสียชีวิตอย่างปริศนา2รายในกองร้อยเดียวกัน ภายในเวลาไล่เลี่ยกัน โดยรายแรกตกจากระเบียงอย่างน่าสงสัย และรายที่2ก็จมน้ำตาย หลังมีพฤติกรรมแปลกประหลาด เหตุการณ์นี้นำไปสู่ความเชื่อเรื่องอาถรรพ์และไสยศาสตร์ในกองร้อย จนต้องมีการทำพิธีทางศาสนาเพื่อแก้ไข เรื่องราวนะครับ มันมีความน่าสนใจแล้วก็มีประเด็นให้พูดถึงมากมายนะครับ ยังไงก็อยากให้ลองไปฟังคลิปต้นฉบับทางช่อง The Ghost Radio นะครับ นะโดยเรื่องนี้คือคุณบอสนะครับได้มาเล่าไว้นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึง เรื่องราวเรื่องเขาเรียกว่าอะไรประเด็นว่าเรา ได้อะไรบ้างนะครับ ได้สาระสำคัญอะไรบ้างจากเรื่องนี้ โดยประเด็นแรกนั้นก็คือ เรื่องของ เหตุการณ์ไม่คาดฝันและความตายที่น่าสงสัย ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ในสภาพแวดล้อมที่ปิด และก็มีความกดดันนะครับ เช่น ค่ายทหารอย่างนี้นะครับ คือต้องบอกว่าสภาพแวดล้อมของค่ายทหารนั้นนะ เป็นระบบปิดที่มีกฎระเบียบเข้มงวด แล้วก็การบังคับบัญชาตามลำดับชั้น ซึ่งอาจส่งผลในการตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นไปอย่างจำกัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเหตุการณ์นั้นมีความซับซ้อนหรือเกี่ยวข้องกับความเชื่อส่วนบุคคล ดังกรณีการเสียชีวิตของนายหนึ่งที่ตกจากระเบียงกองร้อย ลักษณะการตกที่ห่างจากตัวเราระเบียงไปถึง 15 เมตร นั้นผิดวิสัยของการพลัดตกทั่วไป ยิ่งไปกว่านั้นคำให้การของนายเอกที่อ้างว่าเห็นกระทิงขวิดนายหนึ่งตกไป ยิ่งทำให้เหตุการณ์นี้มันมีความน่าสงสัยมากขึ้น แต่เนื่องจากความกลัวและลักษณะที่ไม่น่าเชื่อถือของเรื่องเล่านี้ จึงไม่ได้รับการนำไปสู่การสอบสวนอย่างจริงจังในตอนแรก ในทำนองเดียวกันการหายตัวของนายสองก็ถูกสันนิษฐานในเบื้องต้นว่าเป็นการหนีทหาร และก็มีการลงโทษทั้งกองร้อย ก่อนที่จะพบศพจมน้ำในสภาพที่น่าสยดสยอง คือใบหน้าหายไป ซึ่งทำให้ไม่สามารถระบุอัตลักษณ์ได้ในทันที เหตุการณ์เหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการควบคุมดูแลอย่างเข้มงวด ก็ยังคงมีเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงและก็ยากที่อธิบายเกิดขึ้นได้ และการจัดการกับเหตุการณ์เหล่านี้อาจถูกจำกัดด้วยโครงสร้างและลักษณะเฉพาะของหน่วยงานทหารนะ ต่อไป ประเด็นที่2นะครับ เรื่องของความเชื่อทางไสยศาสตร์และเรื่องเหนือธรรมชาติมันมีอิทธิพลอย่างมากต่อความเข้าใจในการรับมือกับเหตุการณ์ที่หาคำอธิบายไม่ได้ โดยเรื่องเล่านี้ครับเต็มไปด้วยความเชื่อทางไสยศาสตร์และก็การปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่เข้ามาอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ความเชื่อที่ว่านายหนึ่งและนายสองเล็งของแขกก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เพื่อนทหารเกิดความหวาดกลัวและก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยว การพบโต๊ะหมู่บูชาที่มีรูปปั้นและก็มีการสวดบูชาด้วยภาษาที่ไม่เข้าใจ ยิ่งเสริมสร้างความเชื่อนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์การเสียชีวิตที่น่าสงสัย การพบตุ๊กแกจำนวนมากถึง30กว่าตัวพุ่งออกมาจากใต้โต๊ะหมู่บูชาของนายสอง ก็ถูกตีความว่าเป็นผลมาจากของที่ทั้งสองคนเล่นไว้ นอกจากนี้เรื่องเล่าเกี่ยวกับกระทิงลึกลับที่นายเอกเห็นและการปรากฏตัวของวิญญาณนายสองที่ไม่มีหน้าก็ล้วนเป็นตัวอย่างของความพยายามในการอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยมุมมองทางไสยศาสตร์ เมื่อไม่สามารถหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์หรือตามหลักเหตุผลทั่วไปได้การที่ร้อยที่หนึ่งถูกเรียกว่าร้อยผีสิง และก็มีการนำสายสิญจน์มาล้อมรอบก็แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของความเชื่อเหล่านี้ต่อภาพลักษณ์และก็ความรู้สึกของคนในกองพันนะ ต่อไปประเด็นสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรื่องของการจัดการกับปัญหาภายในองค์กร อาจต้องอาศัยความเชื่อและพิธีกรรมเข้ามาช่วยเสริมเมื่อกลไกปกติไม่สามารถให้คำตอบหรือสร้างความสบายใจได้ เมื่อการสอบสวนเบื้องต้นไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของนายหนึ่งได้และก็เกิดเหตุการณ์เสียชีวิตของนายสองตามมาอย่างน่าสงสัยผู้บังคับบัญชาในกองร้อยก็จึงตัดสินใจเชิญพราหมณ์มาทำพิธีการที่พราหมณ์สามารถระบุถึงของที่อยู่ใต้โต๊ะบูชาแล้วก็พูดถึงกระทิงที่ขวิดนายหนึ่งโดยที่ไม่มีใครเคยบอกก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับคนในกองร้อยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องเหนือธรรมชาติการโยนสิ่งที่เชื่อว่าเป็นกระทิงลงน้ำก็เป็นความพยายามในการแก้ไขปัญหา ตามความเชื่อทางไสยศาสตร์ นอกจากนี้การเชิญพระมาสวดมนต์และก็ผูกสายสิญจน์รอบกองร้อย ก็เป็นการเสริมสร้างความรู้สึกปลอดภัย และก็เป็นสิริมงคลให้กับหน่วยงาน ก็สะท้อนให้เห็นถึง ในสถานการณ์ที่เกิดความหวาดกลัวและไม่มั่นใจ การพึ่งพาความเชื่อและพิธีกรรมทางศาสนาหรือไสยศาสตร์ ก็กลายเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการจัดการกับปัญหา และก็เยียวยาสภาพจิตใจของบุคลากรในองค์กรนั้นๆ เมื่อวิธีการตามปกติไม่เพียงพอนั่นเอง โอ้วันนี้ต้องบอกว่าประเด็นของเราที่สรุปมานี่โอ้โหเนื้อทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ได้ความรู้มากเลยนะครับคือเป็นประเด็นที่น่าสนใจเลยทีเดียว ทีนี้มาช่วงถึงการตอบคำถาม วัดความจำแล้วกันนะครับ ที่เราได้ฟังเรื่องราวนี้ เรามีความจำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยข้อแรกนะครับ นั่นก็คือเหตุการณ์ที่ทำให้กองร้อยที่1เนี่ยถูกเรียกว่าร้อยผีสิง มีสาเหตุหลักมาจากอะไร ข้อ A การเสียชีวิตของนาย1และนาย2ในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกัน ข้อ B การพบสายสิญจน์พันรอบกองร้อยหลายรอบ ข้อ C ทำพิธีคุณไสยของนาย1และนาย2คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ A นะครับ โดยการเสียชีวิตของนาย1และนาย2เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกัน เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้กองร้อยที่1ถูกเรียกว่าร้อยผีสิง เนื่องจากทั้งสองนายมีพฤติกรรมแปลกๆ และก็เสียชีวิตในลักษณะที่น่าสงสัย ต่อไปข้อ2นะครับทำไมพราหมณ์จึงทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นในกองร้อยโดยไม่มีใครบอก ข้อ A พราหมณ์มีความสามารถพิเศษในการรับรู้สิ่งลี้ลับ ข้อ B ได้รับข้อมูลจากผู้บังคับบัญชาก่อนทำพิธี ข้อ C พราหมณ์เคยประสบเหตุการณ์คล้ายกันมาก่อน และคำตอบก็คือข้อ A นะครับ พราหมณ์มีความสามารถพิเศษในการรับรู้เรื่องสิ่งลี้ลับ ซึ่งทำให้เขาทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่มีใครบอก ต่อไปคำถามข้อที่3นะครับ หลังจากการทำพิธีผูกสายสิญจน์รอบกองร้อยแล้ว เหตุการณ์ใดที่ยังคงเกิดขึ้น ข้อ A ไม่มีเหตุการณ์ใดลึกลับเกิดขึ้นอีก ข้อ B ยังคงมีคนเห็นวิญญาณของชายที่หน้าตาหายไปและชายที่เปียกน้ำ ข้อ C ทหารในกองร้อยฝันเห็นเหตุการณ์ประหลาด คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ B นะครับ แม้จะมีการทำพิธีและผูกสายสิญจน์รอบกองร้อยแล้ว แต่ยังคงเห็น วิญญาณของชายที่หน้าตาหายไป และก็ชายที่เปียกน้ำบริเวณริมน้ำและกองร้อย คราวนี้ มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ หลังจากพบตุ๊กแกกว่า 30 ตัวในโต๊ะ บูชาของนายสอง พราหมณ์ได้ทำพิธีในบริเวณใด ข้อ A บริเวณริมน้ำที่พบศพนายหนึ่ง ข้อ B บริเวณกองร้อยที่ 1 ข้อ C บริเวณบ้านพักนายทหาร และคำตอบที่ถูกก็คือข้อ A นะครับ พราหมณ์ได้ทำพิธีบริเวณริมน้ำศพนายหนึ่ง โดยเชื่อว่าเป็นจุดที่กระทิงตนนั้นอยู่ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ โอ้โห ต้องบอกว่ากระชับมากยังไงก็ขอขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ